นี่พี่แจ็คครับเจ้าของร้านครับ
สวัสดีค่ะ
เขาเชิญท่านมาหลายทีแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้เลิกสักที
แจ็คน่ารัก พี่แจ็คเชิญหลายรอบมาก
อ่า
ก็เลยวันนี้ท่านมาเลย
แนะนำ Socialcam ก่อน
ค่ะ
อ่ะท่านเรียนเชิญค่ะ
อยากให้พี่แจ็คถ่าย Socialcam กับท่านแล้วก็จะให้ท่าน present อะไรอย่างนี้
ค่ะ ให้พี่เลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณสุมาณีนะคะ คุณนาเกษมนะคะ มาดู
เลยไปขอกันเลยไปขอกันเลย
นะคะ มาดูค่ะ มาดูค่ะ
ใกล้ชิดได้
สวัสดีนะคะ ค่ะ ตัวจริงน่ารักมากตามมานะคะ
ขอแสดงความยินดีนะคะ
ค่ะ เดี๋ยววันเปิดร้านพี่แจ๊คก็เรียนเชิญท่านด้วยนะคะ ต้นเดือน
ดูกระเป๋าไม่ใช่ด้วย
สนาม
ตุลานะคะ
เอาเปลี่ยนแล้วเหรอคะ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้คิวไม่ได้ค่ะ
อ๋อต้องสรุปวันนะเพราะว่า
ค่ะ
พอคุณผู้หญิง
จะได้ตัดชุด
ได้ค่ะ วันนี้เห็นเมื่อเช้าพี่แจ๊คติดตามท่านนะคะ เพราะว่าท่านไปงานอะไรมานะที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าใช่ แล้วก็ติดตามว่าท่านแจกข้าวสาร
อื
300 กิโล
ม
เห็นไหมพี่แจ๊คนะคะ
พี่แจ็คบริจาคกี่กิโลดีคะ
อยาก เดี๋ยวจะจัดให้จ้า
เออ
ยังพูดไม่ออกเลยนะคะ ตัวจริงท่านเลิศมากนะคะผิวพรรณเปล่งมากนะคะน่ารักมาก อยากให้ท่านพาอยากดูนิดนึงไหมพา
พาชมมะพา
เดี๋ยวให้
ชมไหม
ชม
ท่าน congratulation กับร้านก่อนแล้วกันนะคะเพราะท่านมา
นะ ได้นะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่ท่านมาแสดงความยินดีนะคะกับทางร้านนะ
พิเศษ
ค่ะท่านก็เชิญเลยค่ะ
คะ นะคะ
เยอะนะคะว่าช่างเก่งได้มาตรฐานหมดเลยนะคะ
ท่านเยอะเนาะพนักงานเยอะ ค่ะ
ช่างนี้ก็จบจากอังกฤษใช่ไหมคะ
ค่ะก็มีหลายท่านอยู่ค่ะ
ได้
เดี๋ยวเรา
ท่านคะ
เชิญเลยค่ะ
ด้านไหนก่อนคะ
ไปตรงนี้ได้เลยค่ะ
ทำไมชอบมาร้านนี้คะคุณสุมณีค่ะ
ใช้ไม้สอยก็มาตรฐานนะคะ
ดูสะอาด
อ๋
ช่างก็
เนาะ
อเครื่องใช้ไม้สอยได้มาตรฐานอะไรก็ดีใช่ไหมคะแล้วท่านรู้ได้ไงเขามาตรฐานจริง
มาตรฐานนะคะจากต่างประเทศ ค่ะ ก็ ได้ เห็นด้วยตา
อ๋อได้เห็นด้วยตาที่เขาไปอยู่ฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย
ท่านชม ว่าร้านเนี่ยเก่งมากแล้วก็สวยท่านพูดเก่ง
ค่ะช่างทุกคนก็เก่ง
แต่ว่าท่าน
ค่ะ ตัดผมสวยมาก
เห็นอินสตาแกรมท่านมากดไลค์ให้ด้วย
แล้วถ้าพี่น้องคนจะตัดผมเนี่ยให้มาที่ไหนดีคะที่นี่ดีไหมคะ
ที่นี่สิคะแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ จะดีเหรอคะท่านขา สรุปแล้วที่นี่ของดีได้มาตรฐานใช่ไหมคะ
ตั้งใจงานตั้งใจ
ของดีได้มาตรฐานนะจ๊ะก็มาตัดกันเนี่ย
สีผมก็สวย
สีผมก็สวย
ค่ะอันนี้ช่างปกติแล้วเป็นคนขับรถพี่แจ็คนะคะตอนนี้เลื่อนขั้นให้ค่ะคุณท่านค่ะ
เสียงนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวดูมาดูเตียงสระเนี่ยค่ะสระ
นี่เลยเตียงสระด้านนี้ค่ะตามมาเลยค่ะ
น่าสบาย
Socialcam
เนี่ยค่ะอันนี้สูงนิดนึงนะคะคุณท่
โอ้โอ้โอ้
ค่ะ สวย โอเคค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam อย่าลืมมาใช้บริการนะคะ คุณสุวรรณีนะคะ คุณท่านการันตีแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ต้อง
ไม่รีบเลยนะคะ
แอดวันเท่านั้น
<laughs>
เพราะว่าไม่ไปที่อื่นเลยที่นี่ที่เดียว
ใช่ค่ะก็พี่แจ็คนะคะที่เดียนเป็นคนดูแลก็จะเป็นคนคอยดูแลส่งเรื่องของครีมบำรุงผมเนี่ยไปดูแลให้กับคุณสุมณีเป็นประจำนะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะนางก็ไม่เคยลืมค่ะ
<laughs> โอเคค่ะสวัสดี
จ้าบ๊ายบ
ค่ะ
ฝากติดตามคุณท่านด้วยนะคะ
าย
คุณท่านก็เล่นนะ
เออ เล่นเล่นค่ะ Socialcam ค่ะ
ชอบคุณท่านลงมาเล่น Socialcam แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ